สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับอยู่กับ Adison Family นะครับนุกกี้ Family แล้วก็ขอบใจเดอร์ Official นะครับ ตอนนี้ก็เรากลับมาถึงที่พักแล้วนะฮะห้องเช่าของเรานะครับอยู่กับแอดนุกกี้นะฮะ แอดนุกกี้เอาถุงปุ๋ยมาทำอะไรครับ นะ
ช่วงนี้นะคะก็เป็นหน้า
ครับ
ฤดูของ ข้าวนาข้าวนะคะเราก็ต้องใส่ปุ๋ย
ครับ อือฮึ
เพื่อที่จะให้ ต้นข้าวของเรานะคะเจริญเติบโตใบสีเขียว
ครับ
โตขึ้นไวนะคะ
เอาไมค์หน่อยเดี๋ยวเสียงไม่ดังยิ่งเสียงเบาเบา
เอา
FC ยิ่งบอกเลยว่า
ต้องเอาใหม่เหรอ
FC ยิ่งบอกอยู่ว่าเสียงเบาเป็นกับคนนะฮะไม่ใช่ไมค์นะครับนะ มา
ถึงไหนละหนูลืมแล้วเนี่ย
คราวนี้
อ๋อถึงถุงปุ๋ย
ตรงปุ๋ยครับ
ช่วงนี้หน้านา ทุกคนก็ต้องแบบสั่งปุ๋ยมาหว่านในนาข้าวเพื่อที่จะให้ข้าวมันเจริญเติบโต
ครับ โอ้โหสั่งมาสองกระสอบเลยเหรอ
โอ้ยมันจะพอเหรอนาเรามันหลายไร่แอด
โอ
มันไม่พ้อหรอกกระปุ๋ยสอบแล้วเป็นพันเนี่ย
ย อ่าฮะ
เออพันกว่าบาทเนี่ย
อืม
อืม
อ่ะเฉลยมันคืออะไรครับ
อ่ะก็พาหนูเล่นนะเนี่ย ก็กระสอบจริงๆแหละแต่ว่า
<laughs> มัน ไม่ใช่กระสอบปุ๋ยนะพี่
มันไม่ใช่กระสอบปุ๋ย
FC นะ มันคืออะไร มีใครอยากรู้
เดี๋ยวหนูแกะให้ดู
มีใครอยากรู้ FC ท่านไหนอยากรู้นะมาตามดูคลิปนี้กันนะฮะ มา แอดนุกี้เอาอะไรมาโชว์นะฮะ ข้างในมันคืออะไรนะฮะ
พอดีว่าแอดสั่งตั้งแต่ ก่อนที่จะกลับบ้านก่อนวันพระนะคะวันหนึ่ง
ครับ
มันก็มาถึง ตั้งแต่เมื่อวานนะคะถึงตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้วถึงเร็วนะแบบว่าวันที่สองก็แบบถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งสั่งไปตอนแรกว่าจะสั่งไปที่บ้านเราที่สกลนครค่ะแต่ว่าเรากลัวว่าเราจะเดินทางกลับมาก่อน
อ่าฮะ ครับ อืม
กลัวมันจะช้าก็เลยให้มาส่งที่ปลายทางหรือว่าที่ที่เราจะใช้ก็คืออยู่ที่กุดเรือคำนะคะ
ครับ เรา
ก็
เราก็สงสัยมันอันคืออะไรนะตอนแรกคือเรามาแล้ว
ขนมปะ
คือไม่เท้าความก่อนว่าเราสั่งแล้วแล้วคราวนี้มันมาส่งเร็วคราวนี้เรานะไม่อยู่ห้อง
อ่า
ก็เลยให้ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่หลังนะครับซึ่งเป็นเจ้าของ ห้องเช่าของเรานะฮะรับแทนนะฮะซึ่งบ้านผู้ใหญ่ก็อยู่ในซอยถัดจากเราไปนะครับนิดเดียวนะฮะแล้วคราวนี้เราวันนี้เรากลับมาละนะฮะเราก็เลยไปโทรหาผู้ใหญ่แล้วก็ไปรับของมานะครับช่วงที่ออกมาจากนาคุณลุงพลนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
มาดูว่านี่คืออะไรนะฮะ ปาร์ตไม่อย่างละพี่น้อง นางสั่งอะไรมาครับนะ
หนูก็รุ้นเหมือนกันหนูสั่งมาครั้งแรกค่ะ
ครับโอ้โห
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
อ้าว
ความจริงจะใช้มีดกรีดก็ได้นะคัตเตอร์หรือกรรไกรก็ได้แต่ว่าหนูจะเก็บถุงเอาไว้แบบใส่ขยะ
อืมไม่เราเก็บไว้เอาไว้เก็บอันนี้แหละก็ได้
ใช่ ไม่ข้างนอกมันสกปรกไงไม่อยากใช้ก็คือเราก็เอาไปข้างนอกใส่ขยะแล้วก็ทิ้งเลย
เฮ้ยมันขาดแล้ว อ๋อโอเค เออโอเค
เดี๋ยว
เอา
โควิดจะมาเยือนแอดไม่ได้
อืม ไม่มีหรอก
อึ๊บ
นะ อ่ะก็
อึ๊บ
อดิศรกับนุกกี้สั่งท็อปปิ้งนะฮะเขาเรียกท็อปปิ้ง
ท็อปเปอร์
ท็อปเปอร์เหรอ
บอกให้มันถือท็อปเปอร์ท็อปเปอร์
โอ้ย เอา พูดให้เป็นมุกไงถ้าพูดถูกมันก็ไม่เป็นมุกไง
มีใครรับมุกแอดปะเนี่ย
โอ้เอาผมสั่งสีแดงผมไม่ได้สั่งสีน้ำเงิน
อ้าวอันนี้สีของหนูเรามาดูกันซิแอดว่าสีนี้จะเป็นยังไง อันนี้คือน้องนุกสั่งมา
มันคืออะไร โอ้
อันนี้น้องนุกสั่งมานะคะเพราะว่าโอ้โห
เจ้าสั่ง
เอาไว้แบบมาปูนอน
เจ้าสั่งมาทำไมใหญ่จัง
อ้าวก็6 ฟุตไง
6 ฟุต
ก็หนูถามเพื่อนแล้วไงว่าเอากี่ฟุตมันมี5
เนาะ
ฟุตกับ6 ฟุต
โอ้โห มันทะลุเตียงเราเลยนะเนี่ยเออ
เอา แล้วก็เอาเตียงเราไว้ด้านบนสิ
เออโห
ตอนหนูก็คิดอยู่นะนั้นหนูดัดถามเพื่อนก่อนที่หนูจะสั่งแล้วถ้าเกิดจะเอาอันเล็กนะ
ไม่ได้ มัน ไม่เป็นไรเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเขาเอาไว้ปูนอน6 ฟุตเนี่ยพอดีเนี่ยตรงเนี้ย ผมจะนอนเอกแมทอยู่นี่นะฮะนะ
เนี่ยค่ะก็โอเคขึ้น
นะ นะ
อันนี้เป็นสี เทาค่ะสีใหม่ล่าสุด
ครับ วันไหนผมต้องนอนนอกมุ้งผมก็จะนอนตรงนี้ครับแล้วก็ให้นางนอนในเต็นท์ฮะ ผมวางแผนไว้แล้วครับ
หนูจะไม่ให้เพื่อนนอน
เพราะว่ามันนุ่มครับ <laughs> เธอเอาอันนี้ไปไว้อยู่ในเต็นท์แล้วเอาอันนี้เอาไว้ให้ฉันตรงนี้นะฮะ เพราะว่าฉันจะเอาไว้นอนเล่นตรงนี้
ค่ะ
<laughs> ก็เอาเดี๋ยวเอาเข้าเต็นท์แหละนะฮะอาจ
ก็ หลัง
ไม่อาจจะพับนิดนึง พับเพื่อเอาเข้าเต็นท์เราได้
ค่ะมันพับได้มันพับแบบนี้ได้
ครับ เนี่ยเราพับนิดนึงเราก็เอาเข้าเต็นท์เราไปนะครับ
อือฮึ
คือสาเหตุที่เราไม่ใช้มุ้งนะครับพี่ๆมันไม่มีที่แขวนนะครับเพราะว่าเรานอนตรงนู้นนะครับ
อือฮึ
แล้วมันไม่มีที่แขวนปกติบ้าน ที่ผมเกิดมา
แต่มัน
กางมุ้งนอนทุกคืนเพราะว่า
แต่มันก็กางได้แต่เพียงแค่ตอนเช้าเราต้องเก็บสายที่มันผูกมุมนี้กับมุมนี้เก็บเข้าไป
มันต้องเจาะหรือไม่งั้นก็ใช้ตัวติดผนังนะครับ
อือฮึ
ซึ่งก็อาจจะไม่สะดวกกับตรงนี้เพราะว่า ถ้ากางมุ้งนะฮะก็
เอ้า อ๋อเขาส่งมาให้สองสีอ่ะก็หนูสั่ง
ค่อยไม่ได้สั่งสีนี้
ไม่ หนูสั่งในแชทน่ะหนูสั่ง
เอาแชทมาดู
สีแดง เขาเข้าใจผิดแน่เลย
ครับก็ตอนนี้นะฮะนี่นะครับที่นอนนะฮะ ได้มาแล้วนะครับสั่งไป นะครับ วันสองวันนะครับได้รวดเร็วมากเลยนะครับหรือว่าเขาผลิตอยู่ใกล้ๆเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะท็อปเปอร์นะครับนะก็ นี่นะครับเอามาไว้ปูนอนนะครับนะ เป็นที่นอนนะ แบบปู เอาไว้นั่งเล่นนะหรือเป็นที่ พักผ่อนนะฮะหย่อนใจของครอบครัวนะครับนะ มีใครที่เคยสั่งแบบนี้บ้างนะครับนะ ก็ ลองสั่งมาใช้กันดูนะครับนะ นี่นะครับก็เป็นครั้งแรกนะที่แอดอดิศรเคยได้สั่งนี้นะครับนะก็ให้แอดนุกี้สั่งนะครับลองเอามาใช้ดูนะครับ นี่ ก็ เหมาะสำหรับ บ้านนะครับที่ เอาไว้ปู ตามห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นนะครับอยากจะเอาไว้นั่งเล่นกับลูกๆนะครับนะ ก็ถุงเป็นแบบนี้นะครับลักษณะถุงนะครับ นี่ก็ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับเราสั่งไปคนละสีนะครับอาจจะมีสีนี้แล้วก็สีแดงนะครับก็ ปรากฏว่าเขาจัดมาให้ผิดนะครับไม่มีสีแดงนะครับก็เดี๋ยวจะลองประสานดูนะครับว่าเปลี่ยนได้ไหมนะครับถ้าเปลี่ยนไม่ได้เราก็ต้องใช้เลยนะครับเพราะว่า ถ้าขอเปลี่ยนก็อาจจะมีค่าขนส่งนะครับก็แอดก็อาจจะได้ใช้นะครับไปเลยนะครับก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับนะสวัสดีครับ